ตั้งแต่น้อยๆเกิดมาก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้ะ
ต่อมาก็มามีอ้อย
เฮ็ดสวนมันสำปะหลังแล้วก็มาปลูกบักม่วง
มีโรงงานรับซื้ออ้อยอยู่ใกล้ๆแล้วก็เลยปลูกอ้อยหลาย โละนาปลูกอ้อยนำ
ดีสำหรับที่ว่าเรามีเงินใช้รอบปี แต่ว่ามันบ่มีเงินเก็บ
เฮาสิมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ลูกเฮาสิได้เรียนฮอดไสส่งลูกได้ส่ำใดจั่งซี้แหมค่ะเฮาก็เริ่มเกิดความคิดแล้วค่ะ
ปกติก็บ่ได้ปลูกแบบนี้จ้ะปลูกไผปลูกมัน
เฮาปลูกนี่ปลูกไว้เพื่อกิน
ตามสวนตามไร่ตามนาเราจั่งซี้จ้ะ
เรื่องขายนี่แทบสิบ่เข้าในสมองเลย
โครงการ Pidthong หลังพระค่ะ คือเพิ่นว่าให้มาร่วมกันปลูกผัก
โครงการเพิ่นว่าสิมีปลูกผักโรงเรือนอาจจะมีรายได้เข้ามาในหมู่บ้านเฮ็ดให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
คนหนึ่งสิเสียสละพื้นที่1ไร่จะให้หมู่มาเฮ็ดนำ4คนไหมค่ะร่วมกับเฮาเป็นคนที่5
เฮาต้องเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้กับเจ้าของจั่งซี้แหมค่ะ
เพิ่นอาจสิให้ปลูกผักที่ว่าไอ้แมคโครหรือว่าบิ๊กซีเพิ่นต้องการปลูกร่วมกันแล้วก็ยกระดับขึ้นมาตะกี้ปลูกนำดินไหมค่ะทีนี้เพิ่นก็มายกระดับให้ปลูกนำโต๊ะ
เป็นผักโรงเรือนมันปลูกได้ทุกฤดูกาลอย่างหน้าฝนก็บ่ต้องห่วงว่าฝนสิตกแรงพายุสิเข้า ในพื้นที่1ไร่จะเฮ็ดได้ประมาณ5โรงเรือน ปลูกรุ่นแรกเลยเป็นรุ่นทดลองเป็นรุ่นวิจัยเป็นทุกอย่างเป็นต้นแบบปลูกต้นหอมกับผักชีที่เพิ่นให้ปลูกสองอย่างนี้คือว่ามันเป็นผักที่เราปลูกมาแต่ใดแต่ไรเราเฮ็ดเป็น
เพิ่นก็อยากเรียนรู้ไปว่าเราปลูกไปจั่งซี้กับหน้าร้อน มันสิรักษายากรึรักษาง่าย ก็คิดว่า 80% นะคิดว่าสิเฮ็ดได้นะ แม่นยำนี่คือเพาะพันธุ์กล้าก็ต้องให้ได้ตามเป้า 15 วันต้องได้ลงปลูก
แม่นยำขนาดใด ตั้งแต่วิธีผสมดินปุ๋ยหมัก ไตรโคเดอร์มาก็สิมีแกลบ แกลบดิบ แกลบดำ แล้วก็มีดินนำ ลืม <laughs>
มื้อนี้สิปลูกของผู้นี้2โต๊ะละ 2-3 วันจะปลูกของคนนี้เราต้องผสมดินขึ้นไว้ไหมค่ะปลูกนี่มาร่วมกันค่ะคือ19ไร่นี่แหละค่ะมาร่วมกันเฮ็ด
การปลูกเราก็ต้องวัดขนาด โต๊ะมันก็ยาว 10.5 เมตรเนาะ กว้าง 1 เมตร ทางกว้างเพิ่นจะให้ปลูกได้ประมาณ 8 ต้น ทางยาวก็คือห่างกัน 15 เซน หลังจากนั้นก็ต้องดูแลมาเบิ่งว่ามีโรคพืชบ่ มีวัชพืชหลายบ่ ต้องกำจัด แล้วก็การใส่ปุ๋ยก็คือพอเราปลูกไปประมาณจัก7มื้อ เราก็ต้องให้ปุ๋ย
พอตื่นขึ้นมาก็คิดถึงมันเหมือนลูกเราเลย ต้องมาให้น้ำมาดูแลมาถอนวัชพืชออกค่ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจวิจัยเนาะจ้ะ เพิ่นจะมาเบิ่งว่าผักเรางามบ่ มันพัฒนาขึ้นบ่ มาเบิ่งความชื้น มาวัดขนาดพืช
แล้วก็ตรวจความสูงของผักทุกมื้อต้องวัดแต่ละมื้อนี่มันความยาวความสูงมันสิได้ส่ำใด
ผักเฮาสิสูงได้มื้อนึงจักเส้นจักเส้นจังซี่แหม
มันก็ต้องเอาตามขนาดที่ทางตลาดเขาต้องการ
แล้วก็มาเช็กโรคพืชนำล่ะจ้ะ ว่ามีโรคอิหยังเกิดขึ้นกับพืชเราบ่ เพิ่นสิได้แก้ไขป้องกันทัน เพิ่นสิมามื้อละ3เวลาเลยจ้ะ อาจสิเช้ากลางวันเย็นเลย น้ำนี่เราเป็นระบบน้ำหยดแหมจ้ะ เป็นแบบประหยัดน้ำ
แผงโซลาร์เซลล์ปั่นน้ำขึ้นไป มันสิมีอยู่ประมาณ 8,000 ลิตร 8,000 ลิตรนี่สิใช้น้ำได้อยู่ประมาณ 4-5 มื้อค่ะ ปลูกทั้งตัวนี่ก็ดีเฮาบ่ต้องก้มไหมค่ะเวลาถอนหญ้าถอนหยังรดน้ำเฮาก็เฮ็ดง่ายค่ะคือเดินสายน้ำหยดเข้าไปไหมค่ะ
เราได้ความสำบายใจ ความภูมิใจของเราที่ว่า เออ เฮ็ดมากับมือ เราก็ได้ผักแม่นบ่ เราได้ไปเบิ่งผักทุกมื้อทุกมื้อนี่ เห็นผักเราใหญ่มื้อใหญ่วันเราก็แบบ อุ๊ย สดชื่นแหมค่ะ <chuckles> มีกำลังใจแหมจ้ะ
มั่นใจค่ะ <laughs>